สนับสนุนโดย อร่อยแบบไทย จัดจ้านในแบบคุณ รอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ตรวจสอบสภาพอากาศกับ TNN Earth กันค่ะ สัปดาห์นี้ทั่วทุกภาคมีฝนตกต่อเนื่องเลยนะคะ และคาดว่าฝนจะเพิ่มขึ้นอีกช่วงปลายสัปดาห์นี้ค่ะสำหรับ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยและประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง และยังมีอิทธิพลจากลมใต้ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย เข้าปกคลุมบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก ทั่วทุกภาคมีฝนตกได้นะคะ และจะตกหนักบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้และวันนี้ค่ะยังต้องจับตาหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่ก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุลูกแรกของฤดูฝนนี้นะคะสำหรับทิศทางค่ะก็คาดว่าจะเคลื่อนตัวไปทางจีนตอนใต้ แม้ว่าจะไม่เคลื่อนเข้าสู่บ้านเราตรงๆนะคะแต่ว่าจะส่งผลทางอ้อมค่ะไปดึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบ้านเราให้มีกำลังแรงขึ้นกรมอุตุเตือน สามสิบ มิถุนายนถึง สาม กรกฎาคมนี้บ้านเราจะมีฝนเพิ่มขึ้นและตกหนักได้ในหลายพื้นที่นะคะ เรามาตรวจสอบสภาพอากาศแบบรายภาคกันค่ะเริ่มกันที่ภาคเหนือนะคะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกหนักได้บางแห่งค่ะบริเวณจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่เช่นกันนะคะตกหนักบริเวณทางตอนล่างของภาคค่ะส่วนทางภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากจะตกบริเวณนครสวรรค์กาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามภาคตะวันออกก็มีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะส่วนทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ส่วนมากจะตกทางพื้นที่รับลมมรสุมนะคะแถวๆจังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่ระนองปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะมีฝนอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักได้บางแห่งนะคะ จากเรื่องของสภาพอากาศค่ะไปดูการใช้ประโยชน์จากกากกาแฟที่เหลือทิ้งกันบ้างเป็นอีกหนึ่งวิธีช่วยลดโลกร้อนได้นะคะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันกับคุณสุนิดาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะทุกวันนี้ดูเหมือนว่าแนวโน้มการบริโภคกาแฟจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะมีข้อมูลพบว่าโดยเฉลี่ยแล้วทั่วโลกค่ะบริโภคกาแฟมากถึงวันละ สองพัน ล้านถ้วยต่อวันเพราะฉะนั้นก็เลยมีขยะจากกากกาแฟมากถึงปีละ สองพัน ตันนะคะแน่นอนว่าขยะเหล่านี้เป็นตัวการสำคัญค่ะในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศโลก วันนี้เราก็เลยมีเรื่องราวที่น่าสนใจของบริษัทแห่งหนึ่งจากประเทศเบลเยียมนะคะเขาได้นำวัสดุเหลือทิ้งจากกากกาแฟค่ะมาต่อยอดสร้างประโยชน์เพื่อเป็นวัสดุในการเพาะปลูกเห็ดนางรมนั่นเองค่ะ โดยผู้บริหารที่นี่นะคะชื่อว่าจูเลียนจากเก้ค่ะเขาได้มีแนวคิดนะคะบอกว่าเห็ดนางรมที่เขาปลูกนั้นเติบโตได้จากกากกาแฟเป็นหลักโดยทุกๆเดือนค่ะเขาจะรวบรวมกากกาแฟได้ประมาณห้าตันครึ่งจากร้านกาแฟทั่วประเทศนะคะแล้วนำมาผสมกับฟางอีกเล็กน้อยเพื่อเป็นวัสดุในการเพาะเห็ดเขาบอกว่าเขาใช้เวลาเพียงแค่สิบห้าวันเท่านั้นค่ะก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วไม่เท่านั้นนะคะยังนำกากกาแฟที่เหลือจากการเพาะเห็ดไปผลิตเป็นกระเบื้องฉนวนที่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพนำมาทดแทนพลาสติกอีกด้วย นี่ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจทีเดียวนะคะที่นำวัสดุเหลือทิ้งจากกากกาแฟมาต่อยอดสร้างประโยชน์เพราะว่าจริงๆแล้วกากกาแฟก็มีแร่ธาตุมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนที่มีค่อนข้างสูงมีฟอสฟอรัสแล้วก็มีโพแทสเซียมด้วยซึ่งจริงๆแล้วบ้านเราค่ะก็มีงานวิจัยจากกรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะได้นำกากกาแฟแล้วก็ขี้เลื่อยยางพาราค่ะมาผสมกันในอัตราส่วน ห้าสิบต่อ ห้าสิบ เพื่อเป็นวัสดุในการเพาะปลูกเห็ดนางรมผลที่ได้นะคะพบว่าเห็ดที่เพาะด้วยวิธีนี้ค่ะปรากฏว่ามีโปรตีนที่สูงมากกว่าเพาะแบบขี้เลื่อยล้วนๆถึงสองเท่าแล้วก็ยังมีแคลอรี่ที่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะก็จะเห็นว่าผลผลิตที่ได้นอกจากจะแตกต่างจากการเพาะแบบเห็ดทั่วไปแล้วนะคะที่สำคัญยังเป็นการช่วยเกษตรกรในการลดต้นทุนและก็ยังเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีในการกำจัดขยะจากกากกาแฟด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะปิดท้ายพาคุณผู้ชมไปที่ตูนิเซียค่ะเกษตรกรที่นั่นได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะคะเพราะว่าเจอทั้งคลื่นความร้อนและปัญหาไฟป่าเกษตรกรที่ปลูกข้าวสาลีบอกว่าอากาศที่ร้อนจัดที่ตูนิเซียอุณหภูมิสูงสุดเนี่ย สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า องศาเซลเซียสกระทบผลผลิตทางการเกษตรและยังเป็นอุปสรรคในการทำงานของเกษตรกรด้วยและอากาศที่ร้อนและแห้งค่ะยิ่งทำให้เกิดไฟป่ารุนแรงขึ้นและบ่อยขึ้นทำให้พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ และฤดูฝนนี้นะคะปัญหาฝนตกรถติดน้ำท่วมสามารถรับมือได้เพียงแค่คุณผู้ชมมี ไลน์ Official TNN Earth สามารถเช็คเรดาร์ฝนและจุดน้ำท่วมพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพได้ด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับ TNN Earth ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ